สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางมาครบสามตัวบนของแอดคม สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้ จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์นั้นมาครบอยู่นะครับ งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เก้า ห้า หก เจ็ด แปด สอง สาม เก้า ห้า หก เจ็ด แปด สอง สาม ใครชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับไม่ชอบอย่างไรก็ผ่าน เป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้นนะครับไม่มีใครรู้ ว่าหวยจะออกตัวไหนเนาะ ถัดมาครับยังอยู่กันที่แนวทางของแอดคมใบนี้เป็นข้อมูลครบสามตัวบนอาจารย์จับสามตัวมาให้ พร้อมกับชุดแต้มนะครับพร้อมกับชุดแต้ม ในส่วนด้านบนก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านล่างนะครับตัดด้วยแต้มของอาจารย์ได้เก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้า อีกกลุ่มหนึ่งก็อยู่ด้านล่างคุณผู้ชม ตามนี้ครับ แนวทางของแอดคม อีกหนึ่งข้อมูลของอาจารย์นะครับก็จะเป็นแนวทางแต้มรวมสามตัว ใครรอแต้มของอาจารย์มาแล้วนะครับงวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดได้เก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้าทุกท่าน เก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้า แคปหน้าจอให้ไวนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดมหาโชคนะครับเป็นข้อมูลล่าง ชุดเด่นของอาจารย์ได้ห้าเจ็ดชุดเดียว ชุดรองได้หกเจ็ดทุกท่าน เด่นห้าเจ็ดรองหกเจ็ดนะครับ วันที่ก็จะอยู่ด้านบน สิบหกทับสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดลือลั่นสนั่นเมืองใบนี้เป็นข้อมูลล่างตรงๆ สิบหก ชุดกำลังดีของอาจารย์ตามนี้นะครับชุดเต็ม ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุดเน้นนะครับชุดเน้นของอาจารย์ก็จะมีหก สี่ สาม สี่แล้วก็สาม แปดครับ ตามนี้ครับหก สี่ สาม สี่ สาม แปดเป็นข้อมูลชอบส่วนตัวนะครับ ถัดมาจะเป็นข้อมูลสองตัวล่างชุดเต็มสูตรของอาจารย์อินทร์เทวนคร ถ้าไม่มีสูตรใดผิดได้ทั้งหมดยี่สิบเก้าชุดนะครับ ใครตามสูตรของอาจารย์อินทร์แคปหน้าจอไปดึงชุดเด่นเอานะครับ สิบหกเมษายนหกเจ็ด ต่อมาจะเป็นแนวทางคู่โต๊ดบนของแอดกุ้ง งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์เข้าสองคู่นะครับ มีหนึ่งแปดแล้วก็มีสี่แปดแถมข้อมูลล่างมาด้วยก็คือศูนย์เก้า ทางโดยเลขงวดก่อนประมาณนี้นะครับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวา สิบหกทับสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่โต๊ดบนของอาจารย์ตามนั้นเลยทุกท่าน วันที่ก็จะอยู่ด้านล่าง ต่อมาครับจะเป็นแนวทางล่างทุกท่านเป็นข้อมูลเด่นล่างเลขเด่นสามตัวมาหนึ่งตัวของแอดพันข้าวเหนียว งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้แนวทางของอาจารย์มีเลขเก้านะครับ เก้าเข้าหลักสิบหวยออกเก้าศูนย์ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับอาจารย์ใจดีแบ่งปันมาให้แล้ว สิบหกทับสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูตรคำนวณเด่นล่างของอาจารย์ได้ศูนย์สี่แปดนะครับ จัดไปทุกท่านศูนย์สี่แปดแนวทางล่างมาตัว ต่อมาจะเป็นแนวทาง ข้อมูลโค้งสุดท้ายของอาจารย์คูเมืองนะครับอาจารย์มีแนวทางมีข้อมูลชุดสองตัวมาให้ ทั้งหมดก็ สี่ชุดนะครับมีศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองแล้วก็เจ็ดศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง เจ็ดศูนย์ สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลเป็นแนวทางของแอดกรมนะครับสามตัวบนตรงโต๊ด อาจารย์มีแนวทางมาให้ก็ตามที่เห็นเลยนะครับ ใครชอบรูปแบบนี้ก็แคปหน้าจอเอา ไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่านนะครับ อีกหนึ่งข้อมูลของแอดกรมก็จะเป็นแนวทางท้ายรางวัลที่หนึ่งชุดสามตัวของอาจารย์ได้สองเก้าหกนะครับสองเก้าหก สองตัวก็จะมีเก้าหก เก้าสอง สองหกอยู่ตรงกลางตัวเล็กๆข้อมูลชุดสองตัวที่อาจารย์ตัดมาให้ถ้าชอบก็สามารถเก็งได้หมดเลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมตีตัวไปกลับด้วย ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดเรนโบว์นะครับเป็นข้อมูลชุดสองตัวบนล่าง งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าแนวทางของอาจารย์นั้นหลุดนะครับ ไม่มีแปดหนึ่งไม่มีเก้าศูนย์ แต่ก็มีชุดหนึ่งนะครับที่เข้าคู่โต๊ดเนาะ นั่นก็คือสี่หนึ่งนะครับ ทางเดินเลขงวดก่อนประมาณนี้นะครับงวดใหม่อยู่ด้านล่างสุด สูตรของอาจารย์ได้หกเจ็ดสี่สามห้า ชุดสองตัวก็จะมีหกเจ็ดหกสี่หกสามหกห้าเจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ดห้าสี่สามสี่ห้าแล้วก็สามห้าตามลำดับ เป็นข้อมูลบนล่างนะครับ ไปตามสูตรนี้ของแอดลินโบ แคปหน้าจอแล้วก็ไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติมได้ ต่อมาจะเป็นแนวทางสรุปบนล่างของแอดสมม่อนจิโร่งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย ข้อมูลวิ่งบนของอาจารย์มีเลขหนึ่งที่เข้า ในส่วนเลขวินบนของอาจารย์นี่มาครบเลยนะครับมีหนึ่งมีสี่มีแปดแต่ว่าเลขชุดที่อาจารย์จับมาให้นั้น ผิดไปตัวเดียวนะครับ ก็จะมีหนึ่งหกสี่กับหนึ่งหกแปดนะครับที่ใกล้เคียง ข้อมูลล่างครับเลขวิ่งมีเลขเก้าแต่ว่าเลขชุดไม่มีเก้าศูนย์นะครับมีเก้าหนึ่งผิดไปแต้มเดียวเนาะ ทางเดินเลขงวดก่อนประมาณนี้ครับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวาสิบหกเมษายนหกเจ็ด สูตรคำนวณเลขวิ่งบนของอาจารย์ได้เจ็ดกับสามคู่บนก็มีเก้าสาม สามห้าศูนย์สาม เลขวินได้เจ็ดสามห้าเก้าศูนย์ เจ็ดสามห้าเก้าศูนย์ ชุดสามตัวชุดเน้นนะครับได้แก่เจ็ดเก้าสามชุดรองเจ็ดสามห้า ชุดกันสองชุดเก้าสามห้ากับเจ็ดศูนย์สาม สูตรคำนวณวิ่งล่างของอาจารย์ได้สามกับห้าชุดล่างมีสามห้ากับสามหนึ่ง ตามนี้ครับข้อมูลสรุปบนล่างแอดสมมอนชิโร่ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดขอกอดฝัน อาจารย์ให้แนวทางชุดสองตัว มาสองชุดนะครับได้แก่ศูนย์หนึ่งกับศูนย์หกนะครับ ศูนย์หนึ่งกับศูนย์หก ถัดมาจะเป็นแนวทางท้ายรางวัลที่หนึ่งชุดโต๊ด แนวทางของแอดนภัสแจ่มจรัสศรี งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับมีสี่หนึ่งแปดทุกท่านเข้าตัวกลับหวยออกสี่แปดหนึ่ง งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับคุณผู้ชมต้องแคปหน้าจอ แล้วก็ไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติมเอาครับไปเลือกชุดเด่นดูเนาะถ้าชอบ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางสองตัวล่างของอาจารย์ธนาศักดิ์ใบนี้เป็นแนวทางงวดใหม่นะครับ สิบหก สี่ หก เจ็ด ในส่วนข้อมูลล่างของอาจารย์งวดก่อนหลุดนะครับไม่มีเก้าศูนย์ มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลสองตัวบนงวดก่อนเข้าอยู่นะครับมีหนึ่งแปดเข้าตัวกลับ หวยออกสี่แปดหนึ่ง งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ ใบนี้ เป็นข้อมูลสองตัวบนทุกท่านใบเต็มก็จะประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสามตัวบนของอาจารย์นะครับ ข้อมูลชุดสามตัวบนของอาจารย์ งวดก่อนใบที่ผมลงนั้นหลุดนะครับ งวดใหม่ก็ใบนี้เลย ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขตารางของแอดแพนแพนพารวย เลขในตารางด้านบนได้ศูนย์กับหนึ่งข้างล่างได้แปดกับเก้า อาจารย์ให้เด่นหนึ่งนะครับสำหรับข้อมูลชุดสองตัว ก็จะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า แปดศูนย์ แปดเก้า ติดดาวมาที่หนึ่งเก้า ชุดสามตัวได้ศูนย์แปดเก้ากับศูนย์หนึ่งเก้านะครับ ติดดาวมาที่ศูนย์หนึ่งเก้าทุกท่าน วันที่ก็จะอยู่ในส่วนด้านล่าง ก็จะประมาณนี้ครับสูตรคำนวณแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ